อง ปิด
ปิดเสียง
<laughs> คนไม่ชอบเขาก็มีเนาะมันก็สนุกอยู่คนเดียว
เมื่อเออนี่ ดีแล้ว เสียงยังไม่ได้เข้านี่ บางทีติดเพลงลิขสิทธิ์ต้องไปลบทิ้ง อัดเปล่า
อ๋อทั่วไปจบแล้วเหรอเนี่ย ทั่วไปจบไปแล้วอ่ะ
วันวันนี้เขาแข่งหลายที่นักกีฬาเลยน้อยพี่หนุ่มลอยบังเอ้าข้ามนิดหนึ่งตรงนี้ออกครับ ตรงมั่งตรงแต่ตรงข้าม บังเต็มเม็ดเลยครับ ลอง สวนแล้วครับสวนแล้วครับ อันนี้เป็นซาวสวนแล้ววันตี ต้องอืม เพื่อเพื่อให้เพื่อให้มือเข้าเข้าง่ายครับ ค่อยเก็บเราสองแต้ม โอ้ พี่สาตรีจะเข้าได้แล้ว ประธานก็เหลือประธานยังไม่มา พี่ชาตรีมาโอ้โหแกเข้าไปตองดีไหลมาเนิบเนิบ นี่ดูประธานตีแล้ว นี่ดูประธานฟาดนะ บึ้ม ตีถูกด้วย
ดูนายกหนูบอกเป็นมือเข้าเนี่ย <laughs> ตีไม่ตกพื้นเลย
พี่ชาตรี
ตอนนี้ไม่ธรรมดาครับตีดี
พอมาตีเล่นกับสมชัยตี
เนี่ย
<laughs> ไปเล่นกับสมชัยแกตีไม่ค่อยโดนนะเวลาได้ตีตาม
นั่นแหละ
อืม
แต่ช่วงนี้แกตีดี
เหรอ อ้าวดูต่อโอ้เข้าก็ได้
ลูกเข้าหายห่วงอยู่แล้ว ลูกเข้าหายห่วงแล้วลูกตี
ได้สองแต้มมานำไป
ตอนนี้ตีดีขึ้นตีดีขึ้นเยอะ
เหรอ นำไปก่อนสองแต้มครับทีมประธานหนู
ดูจังหวะลูกก็พอแล้วดูจังหวะ
ได้กันคนละหัวคนละข้างนะแต้มเท่าตอนนี้
มองว่าไม้กับยุงน่าจะกินเมื่อคืนแต่เสียตังค์ จังหวะจังหวะหลุดเขาก็เหมือนกันแหละ จังหวะหลุดก็หลุด
โอ้ลูกนี้ตีสวยมากเลยตีจอด
พวกผมก็ ตัดล่างตลอดนะเมื่อวาน
ลา
ตัดล่างตัดล่างไปต้องมันจังหวะอยู่แบบมันไม่มันไม่มีลูกจับจับคือผมก็ตีตัดล่างไอเอสอ่ะถ้าให้ตีขวาผมก็แพ้ ผมก็ออกมาปุ้งปุ้งปุ้งพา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 พอเกมมัน
ไม่โดนครับ
มันจะเป็นอีกแบบนึงเสร็จแล้วก็ตีฉีกไปฉีกไม่เกม พอไว้เราได้ลูกบวกติดบวกติดสามสิบสอง สนามสี่ไม้ผมชนะเอส
เอ็นเข้ามา โอ้ลูกนี้ก็เข้าดี
เออก็สนามอย่างนั้นปุ๊บมันก็น่าจะเข้าได้นะสนามมันเด็กๆมันเล่น
แสดงว่าลูกเมื่อกี้เปลี่ยนที่หนุ่มได้ออกมือแล้ว โดน ประธานขึ้นมาไม่ถึงครับโอ้โหไหลมาเก็บถึง สั่งตีนะ ป๊อกอืม เจียบเจียบตรงขาว โอ้ยนั่นกางเกงขายาวไม่ต้องเอาหรอก บูชา คิดอยู่แล้วมานั่งเห็นทูบต้องมีการไว้ไล่
เฮ้ยเตะรางวัลเลยเหรอ เฮ้ยไม่ได้พูด
โอ้ยมีห้าทีมก็สมควรได้หรอก เฮ้ย <laughs> วันวันนี้มันแข่งหลายที่ พี่ชาตรีมาโอ้จะช่วยลูกล่าง
มันมีแค่สองสนามเองเหรออีกสนามเขาไม่เล่นกันหรอ
มันมีสายละ
สนาม
มีเหลือหกทีมเองนะตอนนี้ สามสนาม เอาจัดทีมกันยังไงเนี่ย
หืม
สามเหลือสามสายจะเอาสายละสองเหรอพี่คิด
สี่
สี่อยู่เหรอ
อ๋อ
มีสามสนามมันเนี่ย
เหลือหกสามหรือไม่อันนั้นเขาบอกไม่เฉย
เขาไม่แข่งมั้ง นะ
สองสนามสองสนาม มันมันมีสิบสองเมื่อกี้เนี่ย สิบสองตัดเข้าเหลือหก
สิบสองเหลือหกอ๋อไปเหลือหกเหลือหก
อ๋อสนามนั้นซ้อมเฉยๆ
อ๋อนึกว่าตัดเข้าแปดมันมีหกทีม มีเอ็ก
อ่ะพี่ชาตรีคิดหนักแล้ว
เอาจอร์จไปไหนก็ไม่ได้เล่นกับเขาเลยที
อ่าไม่ทัน อืม มาชาตรีจะเข้า จะสำเร็จหรือไม่ ปล่อยลงมาน้ำเนิบมา มาส่ง ทานเลยอีกลูกหนึ่งครับประธาน ดูประธานเข้าเอาแต้มเพิ่มได้บอ เออเลยจะได้ที่หนึ่งเลย เดินทางนะเนี่ย โอ้ไอ้ลูกนี้หลุดครับ
พิชิตสนับสนุนนักกีฬา ปทุมธานี
อย่าแม่น
สนับสนุนนักกีฬา
ต่อไปต้องต้องจีบประสิทธิ์น้ำแข็งแล้วต้องสนับสนุนแล้ว
อืม
อย่าใจร้ายตัวเองอย่าใจร้ายเกินไป
นี่เดี๋ยวจะหนีไปทำนาแล้ว อ่าดูลูกนี้ครับ ยิงเยอะเข้ามา ยิบแลบยิบแลบยิบแลบไม่ถึงครับยางรั่วก่อน ต่อครับมีคำสั่งให้ต่อด่วน มาแล้วถึงสวยลูกนี้สวย ดูพี่รัชนีจะมาแล้ว มาแล้ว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 โอ้โหยางรั่วเหมือนกัน
ปรับอีกพอสมควร
ทึบ ตัดละ พี่หนุ่มตีแน่แบบนี้ พี่หนุ่มเดินเข้าวังมาตีแล้วครับ จะมีบ่องดองไหม บังโอ้โห บ่องดองจอดสองลูกละเห็นสวยๆนี่ แบบแทนที่สนิทเลย โอ้พันตีบ้าง โอ้ยแมนนี่ไม่จอดครับ ตอนนี้ทางฝั่งทีมชูวังใหญ่ได้เปรียบแล้วนะครับก็ได้ลูกจอดลูกหนึ่ง ได้เพิ่มมาอีกลูกประธานเข้าดีอีกโอ้โห ดูพี่หนุ่มตีลูกนี้ครับ เมื่อกี้ตีจอดนะ อันนี้จะข้ามแก่นนะเนี่ยระวังแก่นชัวร์เลย ตีระแวงแก่น ตอนนี้เริ่มลูกกลับมาเท่าแล้วนะครับเสียเปรียบลูกอยู่หนึ่งตอนนี้
ก็บอกไป ไปเติมลมรถ เอารถไปเติมลมมอเตอร์ไซค์ ไอ้ดัน คนขายลอตเตอรี่ก็ดันมาเติมลมรถอีกก็เลยดูดูดู <laughs> หยิบมาชุดหนึ่ง <laughs> ซื้อสองไม่เคยถูกเลย
เหรอ ได้อะไรได้สามเจ็ดเจ็ดสามอ่ะ
เจ็ดสามเจ็ด
อ๋อ
ไอเราต้องการรางวัลนะไม่ใช่การเลขท้ายนะไม่ถ้าเผื่อรู้ว่าจะถูกเลขท้ายเราก็ซื้อหวยไปแล้วแต่ <laughs> ไม่ไม่เคยจะไม่ไม่ซื้อเลย
ได้
เราเปรียบเราเกินไม่ซื้อหวย นานๆซื้อทีไม่มีส่วนส่วนมากก็ซื้อจากไอ้โตนั่นแหละนานๆไปซื้อ
อ่าดูประธานมา ของผมก็คงจะโดนกินแล้วมั้ง
อ้าวเหรอยังไม่ได้ตรวจเหรอ กี่ใบร้อยใบเปล่า
ยัง ร้อยกว่าใบ มันไม่ได้หยิบหยิบสามเจ็ดเจ็ดสามไม่มีอยู่ในหัวสมองหรอก
อ้าวเหรอ
ดูพันเข้ามาครับ มันไพศาลเข้ามาแต้มสอง ใช่ไหม ได้สองแต้มรอบนี้เป็นฝั่งของประธานหนู
สองใบนี่ก็ซื้อมาชุดหนึ่งก็มาสลับกันหนึ่งกับสี่
อ่าดูว่า
ไอ้หนึ่งกับสามสองสองกับสี่อะไรลักษณะนี้พ่อก็ให้แค่สองใบก็ซื้อมาทีละชุดก็บอก
ดูต่อครับทีมชูบางใหญ่แซงแล้วนะครับ น่าจะถึงสิบเลยเท่าที่ดูพี่ยิงหลุด ว่าแปดเนี่ยนึกว่าสิบ นี่ก็หลุด
ประธานหนุ่มแก้ตกวิ่งปุ๊บกระโดดเด็กวิ่งจริง
ดูประธานหนูเข้าครับ แม่ แกเปลี่ยนของแกด้วยนะเอาพี่ไม้กลับกับใครเนี่ย
ไปกับแฟนแฟน
อ๋อมอไซค์ก็หมดเหรอ
อะไรลูกค้ายังอยู่กันเยอะอยู่เนี่ย
เหรอ <laughs>
เอากลับไปแทนเหรอ
มาใส่อะครับ
เอามอไซค์เหรอ
โอ้โหพี่หนุ่มตีจอดสามลูก ลูกนี้ยังมีกระดิกมั่งนะสองลูกมีสองลูกไม่กระดิกเลยจอดสนิทเลย โอ้ประธานก็เข้าดีสองลูกเลยมันเข้ายากครับ ดูพี่หนุ่มจะ บ่องดองได้ไหม โอ้อันนี้ไม่จอดครับ แต่ว่าได้เปรียบลูกเยอะอยู่ ก็ลูกคมดี ธูปนี้ก็ช่วยไล่ยุงได้เยอะอยู่นี่นะ
ก็ธูปกันยุงเนาะ
อ๋อจริงเหรอ
เออก็ธูปกันยุงนะเนี่ย
มันก็หายไปเยอะอยู่
ไม่ใช่ธูปจุดไอ้ไหว้พระนะ
เออผมว่าทำไมยุงหายไป
ยังไงอะธูปกันยุง
โอ้ยผมกางเกงขาสั้นคนเดียวนี่ว่ะ
กัดไหมล่ะ
ไม่กัดไม่กัดตั้งแต่ธูปมาไม่มียุงตอม ดีมากเลยอ้าวผู้พันก็เข้าเปลี่ยนไว้ พี่ชาตรีจะได้
อ๋อไปกับแทนเหรอเนี่ย
ใช่
อ่านึกว่าเขาขี่มาเอง
เขาไม่ได้มอเตอร์ไซค์มามั้งวันนี้ ของไม่เยอะมันมันหมดก็แวะซื้อเซเว่น ห้าบาท ได้ห้าบาทเองเซเว่นก็สิบห้าบาท พี่ชาตรีจะฟาดแล้วครับ ชาตรีโอ้ยข้าม
ตรงหน้าตีข้ามหัว
เมื่อวานถ้าพี่ชาตรีแน่นนะขาดมากเลย ถ้าเท่า ผู้พันกับโคตรตึบ ตั้มนั่นไง เอาไปเอามาเลยจะเสียแต้ม ป่าราชนีตีแม่นกว่านะนี่อ่ะ คุมสองลูก
ตรงนี้ผมว่าโดน
นะ
ผมว่าโดน
ผมก็ว่าโดน <laughs> เมื่อวานก็ลูกลูกอะแต้มเดียวอีกลูกหนึ่งนี่แหละก็ผิดสองลูกปาปาราชนีเตียว นะผมว่าโดนนะเนี่ยโดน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 ลูกโดน
แก่นโอ้โหมันไม่ถึงเลยดิ
โอ้ยขาดการผิดเนี่ย
ต่ำไปหน่อย
เสียแต้มมาประทานเลย ถ้าพี่ชาตรีเข้า ได้ลูกนี้เกมนะครับ ชูบางใหญ่ชนะ ไปก่อนนะ
ใครเอกอยู่
ชนะ อ่า
พี่ลง
ใช่ เจ็บแพ้ป้าแต๋ว <laughs> โดนป้าแต๋ว
พระลงพระลงใครพี่แต๋วเหรอ
ว่าป้าแต๋วน่ะเกือบชนะที่แรกชนะด้วย
อ๋อ
อันที่สองก็เกือบชนะ
อ่า
สิบเอ็ดสิบ ป้าแต๋วเข้าดีไงแต่ไอ้ไอ้อะไรนะไอ้จันนี่มันตีผิดเยอะ
เอาจากนี่ป้าแต๋วเหรอ